ความรู้อยู่รอบตัวเรา และเราจะมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Nice Talk Community Podcast by NTC สวัสดีครับ
นี่ครับผม
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Nice Talk Community Podcast นะครับ Podcast by NTC แล้วก็วันนี้อยู่กับผมนะครับพี่ครับ
ยี่ครับผม
อืม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันครับพี่
ก็น้องพีได้ตามข่าวเอ่อการประชุมสภาเมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วบ้างไหมฮะ
กลางเดือนที่แล้วไม่ได้ตามเลยครับ
นานอยู่เนาะ
นานนาน
ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
<laughs> อืม
ได้ก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมมีประเด็นที่แบบดูเดือดมากมายเลยแต่ว่ามันมันมีประเด็นหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าน่าจะหยิบมาพูดกันในวันนี้นะฮะก็คือในวันนั้นเนี่ยท่านชัยวุฒินะครับเอ่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ครับ ครับผม
Digital เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือว่า ดี อี เอส นะฮะก็ยกประเด็นเรื่อง Single Gateway กลับมาพูดอีกครั้งนะครับหลังจากหายไปประมาณห้าปีนะฮะ
อืม ครับ
ก็ท่านชัยวุฒินะครับได้ให้เหตุผลว่าที่เราควรจะทำ Single Gateway นะครับเพราะว่าเราจะได้ควบควบคุมเรื่อง Fake News นะครับผมแล้วก็ป้องกันพี่น้องประชาชนจากมิจฉาชีพได้นะฮะน้องพี่คิดเห็นว่าไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
อ๋อ ถ้าเรื่องนี้เนี่ย คือคือเท่าที่จำได้ก็คือเคยมีการพูดถึงการนำ Single Gateway มาใช้ในประเทศไทยเนี่ย แต่อย่างที่พี่บอกเนาะก็คือห้าประมาณห้าปีสี่ปีที่แล้วนี่ประมาณนี้ใช่ไหมครับอืมอันนี้คือแบบพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยมันมันมีประเด็นอะไรยังไงบ้างครับพี่
อ๋อก็คือช่วงนั้นเนี่ยสังคมออนไลน์นะครับเถียงเถียงกันดุเดือดมากเลยเพราะว่าเขาอะไม่อยากให้เอา Single Gateway มาใช้มันมีข้อเสียเยอะนะครับมากกว่าข้อดีนะครับชาวเน็ตกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมก็แบบเดือดเลยตอนนั้นคือสังคมออนไลน์แบบเดือดมากตอนนั้นรัฐบาลก็คือพยายามจะเอามาใช้แหละแต่ว่าเขาก็พอพอแบบประชาชนแบบไม่ต้องการเยอะๆเนี่ยเขาก็ขอพับกลับไปศึกษาต่อเขาใช้คำว่ากลับไปศึกษาเพิ่มเติมนะฮะ
อือฮึ อืม อืม อ๋อก็น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเท่าที่พีเคยได้ยินมาเนี่ย ก็พบว่าคือมันก็มีบางประเทศเนาะที่ใช้ Single Gateway อยู่ไม่ว่าจะเป็นอย่างประเทศจีนเองก็ตามเนี่ยที่เขาใช้อีกชื่อหนึ่งเนาะใช้คำว่าเอ่อ The Great Firewall of China อ่าซึ่งทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตของเอ่อประชาชนในประเทศจีนเนี่ยถูกจำกัดแล้วก็ถูกควบคุมเป็นอย่างมากเลยประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกสองสามประเทศนะครับที่เอ่อเขาใช้ Single Gateway กันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือนะครับหรือว่า
โอ้โห
เพื่อนบ้านเรานะครับลาวกับกัมพูชานะครับผม
ครับ
สองประเทศนี้เขาก็ใช้ Single Gateway กันอยู่นะฮะ ก็
ครับ
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า เส้นทางการเดินทางของอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเนี่ยมันมีการเข้าออกที่จุดไหนบ้างนะครับผมก็จะเห็นนะครับว่า
ครับ
อ่าในในอ่าเส้นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยสายเคเบิลใต้น้ำนะครับที่ลากจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ
ครับ
สิบถึงสิบห้าจุดนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาทำ Single Gateway เนี่ย มันค่อนข้างเป็นเรื่องยากเลยนะครับผมเราต้องทำการรวบรวมนะครับเข้ามาที่จุดเดียวนะฮะแล้วก็เอ่อตั้ง firewall เอาไว้นะครับผมแล้วค่อยเข้ามาให้ประชาชนใช้งานทั้งประเทศ น้องพี่ลองนึกสภาพนะครับผม
โอ้โห
เอ่อซูเปอร์ไฮเวย์สิบสองเลนนะครับ
อ่าฮะ
ถูกย่อมาเหลือเลนเดียวครับ รถจะติดขนาดไหนฮะ
อ๋อ ก็คือ
แน่นอนครับว่า
อือหือ
เอ่อการทำงานของเอ่อตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยช้าลงอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับถ้าถ้ามีการทำแบบนั้นนะครับทำให้เอ่อมันเป็น
ครับ
ข้อเสียหลักๆที่ไม่ควรนำมาใช้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยนอกจากเอ่อการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของการบันเทิงแล้วนะเอ่อภาคธุรกิจเนี่ยเขาก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตในการ ทำทำงานนะไม่ว่าจะเป็นซื้อขายสินค้านะครับผม หรือว่าเอ่อธนาคารเองเนี่ยตอนเนี้ย micro transaction สแกนสินค้าห้าบาทสิบบาทเนี่ยเขาก็ใช้ในการสแกนแบบสแกนจ่ายแล้วนะครับผมก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานแล้วการทำงานพวกเนี้ยเนี่ยก็จะถูกทำให้ช้าลงมากเลยเพราะว่าทุกอย่างที่มีการวิ่งเข้าหรือวิ่งออกจากประเทศเนี่ยเราจะต้องวิ่งผ่าน
อืม
firewall เส้นทางเดียวนะฮะแต่ว่า การทำงานของ Single Gateway เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมเขาเรียกว่า Virtual Single Gateway นะครับ ก็คือแทนที่เราจะรวมทุกสายนะฮะเข้ามาอยู่ที่จุดเดียวนะครับผมเราก็ทำการ
อืม
กระจาย firewall ออกไปในทุกๆจุดที่มีสายเข้าประเทศนะฮะแทนที่เราจะมารวมเราก็ตั้ง firewall ที่เดียวเนาะเราก็ใช้ firewall สิบกว่าจุดวางไว้แทนแล้วก็มีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งควบคุม firewall จาก ที่เดียว ก็จะทำให้ความช้า ของอินเทอร์เน็ตเข้าออกประเทศเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างที่เอ่อบอกนะฮะ การทำ Single Gateway เนี่ยมันก็จะมีปัญหาในการเซนเซอร์ชิพของประเทศนะครับผมมันก็จะช่วยให้เอ่อ รัฐบาลเนี่ยเขาจะได้ผลประโยชน์ในการเซ็นเซอร์นะครับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในประเทศนะฮะเขาจะเห็นก่อนนะครับก่อนที่เราจะเห็นนะฮะซึ่งบางอย่างที่เขาไม่อยากให้เราเห็นเนี่ยเขาก็
<laughs> ครับ ครับ
บล็อกนะครับก็จะทำให้การใช้งานของเอ่อประชาชนในประเทศเนี่ยถูกจำกัดอย่างมากเลยนะครับจากรัฐบาลนะครับ
เออ อืมอืมครับ แล้ว นอกจากเหตุผลเนี่ยครับยังมีเหตุผลอื่นอีกไหมที่ว่าแบบ ที่ที่รัฐบาลต้องการที่จะใช้ Single Gateway ครับพี่
เขาวิเคราะห์กันมาเนี่ยว่าประโยชน์ที่รัฐบาลได้รับอย่างเดียวเลยจาก Single Gateway เนี่ยคือการเซ็นเซอร์ชิพนะครับ
อ๋อ ก็คือ ที่สร้างนำตรงเนี้ยเข้ามาเพื่อที่จะ มาเซ็นเซอร์สิ่งต่างๆที่เข้ามาผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามาประเทศไทยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมสมมุติว่ามีการมีการโจมตีรัฐบาลหนักมากใน Facebook นะครับรัฐบาล ปิด Facebook เรียบร้อย Facebook ไม่สามารถใช้งานได้ทันทีเลยเอ่อไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook นะครับพวกเว็บไซต์ทั้งหลายที่อยู่นอกประเทศเนี่ยเขาทำทำการแบบ ปุ๊บเรียบร้อยหายเลยทันที
อ๋อ
ก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อ่า
ครับ
มันมันก็เป็นข้อดีนะครับของรัฐบาลอย่างเดียวที่ ที่คิดว่าจะได้รับจากการทำ Single Gateway นี้นะฮะ
อ๋อแบบนี้เท่ากับว่านอกจากตัวเว็บไซต์เองแอปพลิเคชันอะไรต่างๆด้วยเช่นกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับทุกอย่างที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตเอ่อแล้วก็วิ่งออกนอกประเทศหรือว่าเข้ามาในประเทศเนี่ยครับถูก
อ๋อ
เอ่อจะจะถูกทำการเซ็นเซอร์ได้หมดเลยนะครับผม เราจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดที่สุดเลยนะครับผมเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับมีเอ่อน้องอยู่คนนึงเนี่ยเขาโดนจับนะครับเรื่องที่เขาไปทำคอนเทนต์ในเว็บไซต์ต่างประเทศนะฮะ
ครับ อ่า
แล้วก็ ทางทางรัฐบาลเนี่ยได้ขอร้อง ไอ เอส พี ของอินเทอร์เน็ตต่างๆนะฮะ
ครับ
ไอ เอส พี ก็คือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเขาขอร้องให้ทำการบล็อกเว็บไซต์นี้นะครับผมแต่ว่ามันเป็นแค่การขอร้องนะครับเขาไม่มีกฎหมายเพื่อที่จะไปบังคับ
ครับ
ให้ผู้ให้บริการเหล่านี้เนี่ยทำการบล็อกนะฮะซึ่ง
อืม
ซึ่งก็จะมีเอ่อบางคนนะเอ่อบางผู้ให้บริการให้ความร่วมมือนะครับผมแล้วก็บางผู้ให้บริการไม่ให้ความร่วมมือนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเซ็นเซอร์ชิพอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งเอ่อรัฐบาลเนี่ยมองไม่เห็นประโยชน์ของการเข้าเว็บไซต์นั้นนะฮะแต่ว่าเอ่อมีประชาชนบางกลุ่มเนี่ยเขาได้ใช้เว็บไซต์นั้นเนี่ยทำเงินอยู่ ซึ่งซึ่งเขาทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะครับซึ่งมันก็เป็นการปิดช่องทางการทำเงินของเขาถ้าเกิดว่ามีการเซ็นเซอร์หรือว่าบล็อกเว็บไซต์นั้นขึ้นมานะครับก็จะทำให้
อืมหารายได้ใช่ไหมฮะ อื ม
มัน เข้าถึงเว็บไซต์นั้นยากขึ้นนะฮะ เอ่อเราอาจจะได้ทำการเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะทำการเข้าถึงเว็บไซต์นั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืมครับ
เราทำ Single Gateway เนี่ยก็คือ รัฐบาลแค่ดีดนิ้วนะฮะทุกอย่างก็จะหายไปนะครับผม
<laughs> อืม
ก็น่าจะเป็น สิ่งเดียวที่เอ่อรัฐบาลน่าจะต้องการนะครับผมจากการทำ Single Gateway นะฮะ
อ๋องั้นโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอสรุปตรงนี้นิดนึงก็คือสรุปแล้วเนี่ย ในประเทศไทยถ้าเราจะทำ Single Gateway เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีวิธีแรกก็คือรวมสายเคเบิล มาซึ่งแน่นอนว่าใช้งบประมาณที่เยอะมากๆแน่นอน แล้วก็วิธีที่สองเนี่ยเออคือการตั้ง
ใช่
firewall ใช่ไหมครับพี่ตามทุกทุกเส้นเคเบิลที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็รวม
ใช่ครับ
เอ่อควบคุมที่ที่ศูนย์กลางที่เดียว
ใช่
อ่าแล้วก็เมื่อกี้มี keyword หนึ่งที่พี่พูดขึ้นมาเอ่อเท่ากับว่า เอ่อพี่พูดคำว่าภายในประเทศและนอกประเทศนี่เท่ากับว่าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆที่มีเอ่อ ใช้คำว่าอะไรอะฐานข้อมูลเหรอครับหรือว่าศูนย์กลางอยู่ในประเทศไทยเองเนี่ย จะไม่ถูกปิดกั้น จากตัว Single Gateway นี้ใช่ไหมครับพี่ยี่
ก็ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่า
อืม
เอ่อวิ่งผ่าน firewall ของรัฐบาลก็ถูกเซ็นเซอร์อยู่ดีครับแต่ว่ามันมันก็มีความเป็นไปได้ที่รัฐบาลจะไม่ทำอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเขาสามารถเอ่อคุยเอ่อเจรจาต่อรองกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วเขาก็ไม่ต้องเอา
อ๋อครับ
firewall ไปตั้งนะฮะ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ก็คือ ทุกอย่างที่เอ่อ เวลาการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างเนาะ ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์มั่วๆขึ้นมาเนี่ยมันไม่สามารถก่อตั้งขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับเอ่อประชาชนก็เลยเวลาจะสร้างเว็บไซต์พวกเว็บไซต์ผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็เลยจะนิยมในการในเอ่อไปตั้งเซิร์ฟเวอร์ในต่างประเทศมากกว่านะครับก็เลยทำให้
อ๋อครับ
เอ่อรัฐบาลเนี่ยก็สามารถสอดส่องดูแลเรื่องนี้ได้นะฮะ
อื
ในในพวกของเว็บไซต์พนันนะครับผิดกฎหมายเนี่ยเอ่อ
ม ครับ
ถ้าเกิดว่าตั้งเซิร์ฟเวอร์ในประเทศไทยเนี่ยมันยังใช้การได้อยู่ใช่ครับแต่ว่ามันต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบหลายอย่างก่อนที่จะตั้งเว็บไซต์เนาะเอ่อเขาก็จะไม่สามารถตั้งได้อยู่แล้วในประเทศ
อืมอืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปตั้งต่างประเทศแล้วรัฐบาลทำ Single Gateway ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะสกรีนเรื่องนี้ออกไปได้ระดับหนึ่ง
อ๋อพอพอนึกภาพออกมากขึ้นครับอย่างนี้ ในมองในมุมของผลกระทบเนี่ยอย่างอย่างแรกเลยคืออย่างที่พี่ยกยกตัวอย่างขึ้นมาเนาะในเคสเมื่อปีกลางปีที่แล้วจะเป็นเรื่องของปัญหาที่ประชาชนเจอเนี่ยคือการ ขาดรายได้ขาดช่องทางการทำงาน เอ่อแล้วก็มีในเคสของอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ว่าถ้าสมมติเขาปิด Facebook ไปเลยเนี่ย Facebook ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หลายๆคนใช้ในการทำงานในการหารายได้อยู่ด้วย แบบนี้เราจะมองได้ไหมครับว่ารัฐบาลเนี่ย ได้ผลประโยชน์อยู่คนเดียวเลยเป็นผู้ร้ายตรงในเรื่องนี้ได้เลยเนี่ยแบบนั้นได้ไหมครับพี่
ใช่ครับผมถ้าเกิดว่าเป็นในมุมมองของการทำเซนเซอร์ชิพนะครับผม เท่ากับว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ร้ายเลยครับแต่ว่า
อืม
to be fair นะครับผม เรามาดูกันอีกมุมมองหนึ่งดีกว่านะครับคำว่า Single Gateway เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงการตั้ง firewall ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปดูที่ตัว
ครับ
Submarine Cable Map นะครับผม ก็จะเห็นว่านะครับ ประเทศสิงคโปร์นะฮะ ทุกที่ทั่วโลกเนี่ยนะครับ ถูกโยงเข้ามาที่สิงคโปร์เลยนะครับผมจะเห็นว่า
อืม
จากทุกประเทศเลยนะฮะ
เยอะมากครับ
ไม่ว่าจะเป็นจากอเมริกานะครับฝั่งยุโรปเองก็ตามนะครับผม
ครับ
เอ่อนี่ครับจากอเมริกานะครับโยงเข้ามาที่สิงคโปร์เลยนะฮะตรงๆเลยนะครับผม ก็จะเห็นว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นเหมือนเป็น hub ของโลกเลยนะครับผม
อื
ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออินเทอร์เน็ตเอ่อการสื่อสารทั้งหมดทั่วโลกเนี่ย
ม ครับ
จะจะถูกผ่านเข้ามาที่สิงคโปร์นะครับผมมันก็จะเกิดธุรกิจในในสิงคโปร์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ วี พี เอ็น นะครับผมหรือว่าเอ่อผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทั้งหลายนะครับผมเขาก็จะสะดวกสบายในการเอ่อจัดการข้อมูลนะครับผมแล้วก็มีความเร็วสูงเพราะว่าสายเคเบิลเนี่ยถูกลากเข้ามาที่ประเทศเขาตรงๆนะครับ
ครับ อื
เขาไม่ต้องไปวิ่งอ้อมเอ่อเข้าเอ่อประเทศนู้นประเทศนี้ก่อนที่จะมาถึงประเทศเขานะฮะซึ่งเอ่อถ้าเกิดว่าคำว่า
ม
Single Gateway ของรัฐบาลเนี่ยเขาหมายถึงสิ่งนี้นะครับหมายถึงว่าเขาอยากให้เอ่อสายเคเบิลเนี่ยโยงเข้ามาในประเทศไทยนะครับหรือว่าเราแบ่ง
ครับ
Market Share นะครับจากสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาในประเทศเราได้บ้างนะครับเอ่อจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับเอ่อธุรกิจใหืม่ๆในประเทศเนี่ยก็จะถูกเกิดขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับผม
อ ม อ๋อ อันนี้ก็อืม
เขาอาจจะหมายถึง สิ่งนี้ก็ได้ซึ่งเราไม่รู้ว่าคำว่า
อืม ครับ
Single Gateway ที่ท่านชัยวุฒิพูดถึงเนี่ย
<chuckles> ครับ
เอ่อเขาพูดถึงอะไรนะครับเพราะว่าเขาแจ้งว่าเขากำลังทำการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำกลับมาใช้นะครับถ้าเกิดว่าเขาหมายถึงสิ่งนี้เนี่ยรัฐบาลจะเป็นพระเอกทันทีเลยนะฮะ
อืม น่าสนใจมาก
เพราะว่ามันนอกจากสร้างธุรกิจใหม่ๆแล้วเนี่ย
ๆ ครับ
การใช้งานอินเทอร์เน็ตของประเทศเนี่ยจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับผม
แต่นี่ก็ต้องเป็นเรื่องที่เราก็จะต้องลุ้นกันต่อไป <chuckles> เพราะเราก็ไม่รู้ว่าทิศทางที่รัฐบาลจะต้องการเนี่ยจะเป็นแบบไหนเนาะ
ใช่
อืม
ฮะ
ก็
ก็ถ้าเกิดว่าเขาทำได้เนี่ยมันก็เป็นงานที่ท้าทายมากเลยนะครับซึ่งถ้าเขาทำได้มันก็ดีฮะ
ครับ อืมใช่ครับเห็นด้วย
ในในแบบที่สองเนาะ
อืมอืมโอ้โอเคครับ ก็ยังต้องดูกันต่อไปเนาะสำหรับเรื่องนี้ใช่ไหมครับพี่อืม
ใช่ครับผม
พี่พี่มีอะไรอยากจะเสริมอีกไหมครับพี่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรอยากจะเสริมในเรื่อง Single Gateway แล้วครับผม
อืมโอเคครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าถ้าสมมติใครที่ดูอยู่นะครับอยากจะเสริมอะไรหรือว่าเราเนี่ยพูดผิดตรงไหนหรืออยากให้เราหาข้อมูล Technology เรื่องไหนมาพูดหรือมาตอบมาคุยกันเนี่ยก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์ของเราก็ ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะฮะแล้วก็กดติดตามช่องทางของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของเรานะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube Channel ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกัน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุกการพูดคุยทำให้เกิดความคิดใหม่ๆ และความรู้ก็มีให้เราพูดคุยกันได้ไม่รู้จบ ติดตาม Nice Talk Community Podcast by NTC ได้ที่ Facebook Page Network Training Center และ YouTube Channel Network Training Center ครับ